สวัสดีข่าวฟุตบอลไทยนิวส์ครับ ไปกันที่ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งชนาธิปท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 ิปหวังได้พิสูจน์ตัวเองต่อเนื่องเกมดวลอุนซาน ชนาธิปสรงกระสินธ์แนวรุกคาวาซากิฟรอนตาเล่ออกมาเผยความรู้สึกในเกมที่พาทีมถล่มเอาชนะยะโฮดารุนทักซิม หายห่วง ห้า ประตูต่อศูนย์ โดยเกมนี้เจ้าตัวโชว์ฟอร์มแจ๋วยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งชนาธิปเผยว่านัดที่แล้วจบลงด้วยผลเสมอ ครั้งนี้เป็นเกมการแข่งขันที่สนามเย้าของคู่ต่อสู้ และผมคิดว่ายะโฮเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่ง อย่างไรก็ตามทุกคนต้องการสามแต้ม ผมคิดว่าเป็นแมตช์ที่พวกเราเล่นด้วยความสามัคคี เล่นเพื่อเป้าหมายเดียวกัน ผมคิดว่าเราต่อสู้กันเป็นทีมได้ดี และผมอยากจะขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทุกคน ด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของทุกคน ผมจึงสามารถทำประตูที่สองใน เอ ซี แอล ได้ แต่ประตูที่ได้มาไม่ได้เกิดขึ้นจากตัวผมเองเท่านั้น มันเกิดจากพลังของเพื่อนร่วมทีม และความไว้วางใจของผู้จัดการทีมด้วย ผมอยากจะขอบคุณเพื่อนร่วมทีมและโค้ช อย่างไรก็ตาม ผมยังไม่พอใจกับสิ่งนี้ และตั้งเป้าที่จะก้าวไปอีกขั้น ดังนั้นถ้าผมมีโอกาสอีกครั้ง ผมต้องการพิสูจน์ในสนามกับเกม อุนซานฮุนไดนัดต่อไป ซึ่งเป็นเกมคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่ง ส่วนข่าวต่อมาโค้ชเทกุพอใจผลงานเดอะแรบบิทในเกมย้ำชัยยูไนเต็ดซิตี้หนึ่งประตูต่อสาม มาโกโตะเทกุระมูรินายใหญ่คนเก่งทัพเดอะแรบบิทเปิดใจหลังเกมย้ำชัยยูไนเต็ดซิตี้หนึ่งประตูต่อสามในศึก เอ ซี แอล ปี สองพันยี่สิบสอง รอบแบ่งกลุ่มนัดที่สี่ บีจีปทุมยูไนเต็ดลงฟาดแข่งกับยูไนเต็ดซิตี้เป็นเกมที่สอง หลังเกมแรกพวกเขาถล่มไป ห้า ประตูต่อศูนย์ ซึ่งทัพเดอะแรบบิทก็ยังดีกว่าหลังเอาชนะไปได้อีกครั้ง สาม ประตูต่อหนึ่งมาได้ โดยได้ประตูจากดิโอโก้ ลุยซานโต นาทีที่ สิบเจ็ด และอิกซานฟานดี้ นาทีที่ ยี่สิบเก้า กับ สามสิบเก้า ส่วนยูไนเต็ดซิตี้ตีไข่แตกจากมาร์ค ฮาร์ตแมน นาทีที่ เจ็ดสิบเก้า ส่งให้ทีมเก็บ สาม คะแนนหนีเพิ่มเป็น สิบ แต้ม หลังผ่านไป สี่ นำเดี่ยวเป็นจ่าฝูงถล่มกลุ่ม G ของศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก ปี สองพันยี่สิบสอง โดยหลังจบเกมโมโตะเทกุระมูริก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเกมในวันนี้ว่า ผมย้ำกับลูกทีมเราว่าเกมนี้อย่าให้เหมือนเกมแรก ถ้ามีโอกาสก็ต้องทำให้ได้ และวันนี้เราก็ทำได้ เรานำขาดตั้งแต่ครึ่งแรก แต่ก็มีจังหวะผิดพลาดในครึ่งหลัง ที่เราเสียประตู ตรงจุดนี้ก็ต้องกลับมาแก้ไขกันต่อ ผมตั้งใจจะมีการหมุนเวียนผู้เล่นได้ลงสนามในทุกๆคน ถ้าทำได้เรายังมีแมตช์ต้องเล่น ดังนั้นเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่เราจะให้ผู้เล่นตัวสำรองได้ลงสนามบ้าง ช่วงพักครึ่งผมคุยกับทางอิกซาน ว่าจะไม่เปลี่ยนตัวออกเผื่อเขาทำแฮตทริกได้ แต่พอคิดไปคิดมาเรายังมีเกมอีกหลายแมตช์ผมจึงเปลี่ยนตัวเขาออกเก็บไว้วันหลัง หวังว่าเขาจะทำประตูและกระหายที่จะทำแฮตทริกในเกมต่อๆไปสำหรับโปรแกรมของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับ จะแข่งขันเกม เอ เอฟ ซี Champions League ปี สองพันยี่สิบสอง รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม G นัดที่ ห้า พบกับเมลเบิร์นซิตี้ของออสเตรเลีย ในวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า เวลา สิบแปดนาฬิกาที่สนามปทุมธานีสเตเดียม ถ่ายทอดสดผ่านทาง Eleven Sports ส่วนข่าวต่อมานะครับ แฟนแห่ชิมเมนูอาหารขึ้นชื่อ ฉลองพันธมิตรเมืองทองอุระวะ สุดคึกคักนะครับ แฟนบอลชาวไทยแห่อุดหนุน และชิมอาหารขึ้นชื่อ จากการจัดซุ้มอาหารฟู้ดทรัคเมนูเด็ดทั้งไทยกับญี่ปุ่นนะครับ เพื่อฉลองพันธมิตรของเมืองทองยูไนเต็ดร่วมกับอุระวะเรดไดมอนด์สโมสรชั้นนำในศึกเจลีก เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สนามทันเดอร์โดมสเตเดียม กิเลนผยองนะครับเมืองทองยูไนเต็ด ร่วมกับปีศาจแดง เอเชียอุระวะเรดสโมสรชั้นนำในศึกเจลีกประเทศญี่ปุ่น ได้ฉลองการจับมือเป็นพันธมิตรลูกหนังร่วมกัน โดยการจัดซุ้มอาหารฟู้ดทรัคเมนูดัง และเมนูเด็ดทั้งไทยกับญี่ปุ่นนะครับ ให้แฟนฟุตบอลได้ร่วมชิมและเลือกซื้อบริเวณหน้าร้านจำหน่ายสินค้าที่ระลึกสโมสร โดยกิจกรรมครั้งนี้นะครับ จัดขึ้นที่บริเวณหน้าร้านจำหน่ายสินค้าที่ระลึกสโมสรฝั่ง ดับเบิลยู ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาก่อนเกมการแข่งขันคู่บิ๊กแมตช์ไทยลีก เวลา สิบแปดนาฬิการะหว่างเมืองทองยูไนเต็ดพบกับ True Bangkok United นะครับ โดยนัดนี้ก็เตะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเมืองทองเปิดบ้านชนะ Bangkok United สามประตูต่อหนึ่ง สุดมันเลยนะครับ สำหรับเมนูอาหารที่ทางเมืองทองยูไนเต็ดและอูราวะเรดนะครับจัดขึ้นมาโดยเฉพาะถือว่าเป็นเมนูพิเศษเพื่อแฟนบอลชาวไทยนะครับ รวมถึงเป็นตัวแทนระลึกถึงการเป็นพันธมิตรสโมสรร่วมกัน เมนูที่อุราวะเรดเตรียมมาให้นั้นมีข้าวแกงกะหรี่ ซูชิคุณภาพสไตล์ญี่ปุ่น และราเมน ทงคัตสึต้นตำรับ ส่วนข่าวต่อมานะครับ ตอบแทนสัญญาสุดคุ้ม อิกซานฟานี่ ยิงให้ บี จี ครบทุกรายการ โชว์ฟอร์มได้ดีต่อเนื่องสำหรับอิกซานฟานดี้นะครับ กองหน้าร่างยักษ์ ทีมชาติสิงคโปร์วัย ยี่สิบสาม ปี ในสีเสื้อของ บี จี ปทุมยูไนเต็ด ซึ่งย้ายมาร่วมทีมสโมสรแห่งปทุมธานี ตั้งแต่เดือนมกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ล่าสุดบันทึกสถิติยิงประตูให้ทีมครบทุกรายการ ในห้วงเวลาไม่ถึง สี่ เดือน หลังเหมา สอง ประตูช่วยทีมเอาชนะยูไนเต็ดซิตี้จากฟิลิปปินส์ สาม ประตูต่อหนึ่ง ในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ โดยอิกซานฟานดี้นะครับ ลงเล่นให้ บี จี ทุกรายการไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด นัด ยิงไปถึง สิบห้า ประตู กลายเป็นกองหน้าที่ยิงให้ บี จี ปทุมยูไนเต็ด ในฤดูกาลนี้ครบทุกรายการ ทั้งไทยลีก เอฟ เอ คัพ ลีกคัพ และ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สถิติประตูของอิกซานฟานดี้นะครับ ไทยลีก สิบสี่ นัด แปด ประตู เอฟ เอ คัพ สอง นัด หนึ่ง ประตู ลีกคัพ สอง นัด สี่ ประตู และ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สาม นัด สอง ประตูครับ ส่วนข่าวสุดท้ายนะครับ ฟรอนตาเล่ยิงใส่ยะโฮ ยับไม่พอ ยังยัดเยียดสองสถิติเลวร้ายเป็นเกมแถมศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียรายการ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ รอบแบ่งกลุ่มโซนตะวันออก กลุ่ม ไอ ที่ประเทศมาเลเซีย เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา เกมที่ยะโฮดารุนทักซิม ยอดทีมแห่งมาเลเซียพ่ายให้กับคาวาซากิฟรอนตาเล่ แชมป์เจลีกของญี่ปุ่น ยับเยินศูนย์ประตูต่อห้า โดยทีมจากแดนอาทิตย์อุทัยได้ ห้า ประตูจากยาสุโตะ วากิสกะ นาทีที่ สิบสี่ ยูโคบายาชิ นาทีที่ สามสิบเอ็ด กับนาทีที่ สี่สิบสาม มาชินโย นาทีที่ แปดสิบเอ็ด และชนาธิปสรงกระสินธ์ นาทีที่ แปดสิบแปด ผลความพ่ายแพ้ในเกมนัดนี้ส่งผลให้ยะโฮดารุนทักซิม เสียสถิติสำคัญในการลงเล่นฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก และการเล่นถ้วยเอเชียถ้วยใหญ่ในบ้านตัวเองที่แข็งแกร่งมาโดยตลอด ซึ่งคาวาซากิฟรอนตาเล่กลายเป็นทีมที่สร้างความเสียหายให้กับเสือใต้แห่งมาเลเซียถึง สอง สถิติ สถิติที่ หนึ่ง แพ้ขาดลอยสุดในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชีย รายการ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก ตั้งแต่ลงแข่งขันมาในปี สองพันสิบห้า โดยการพ่ายแพ้ให้กับคาวาซากิฟรอนตาเล่ ศูนย์ประตูต่อห้า กลายเป็นสกอร์ที่พ่ายแพ้ ขาดลอยสุดในถ้วยนี้ โดยก่อนหน้านี้ยะโฮเคยพ่ายแพ้มากสุดคือการแพ้ให้กับวิสเซลโกเบจากญี่ปุ่น หนึ่งประตูต่อห้า ในปี สองพันยี่สิบ สถิติที่สอง ยะโฮดารุนทักซิมนะครับ ตั้งแต่ลงทำการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่ม เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สถิติการเล่นในบ้านถือว่าดีมากๆ เพราะล้มทีมใหญ่ๆ ได้เป็นว่าเล่น เจ็ด เกม ก่อนพ่ายคาวาซากิฟรอนตาเล่ ศูนย์ประตูต่อห้า ยะโฮเอาชนะได้ถึง สี่ เกม เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง โดยการแพ้ให้ฟรอนตาเล่ ศูนย์ประตูต่อห้า กลายเป็นสกอร์ที่แพ้ขาดลอยที่ลงเล่นในบ้านตัวเอง สองพันสิบเก้า ชนะคาชิมะแอนเลอร์จากญี่ปุ่น หนึ่งประตูต่อศูนย์ เสมอกียองนำ เอฟ ซี เกาหลีใต้ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง แพ้ซันตงจากจีน ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ปี สองพันยี่สิบ ชนะซูวอนซัมซุงบลูวิงจากเกาหลีใต้ สองประตูต่อหนึ่ง สองพันยี่สิบสอง ชนะกวางโจว เอฟ ซี จากจีน ห้าประตูต่อศูนย์ ชนะอุนซานฮุนไดจากเกาหลี สองประตูต่อหนึ่ง เสมอคาวาซากิฟรอนตาเล่จากญี่ปุ่น ศูนย์ประตูต่อศูนย์ และแพ้คาวาซากิฟรอนตาเล่ ศูนย์ประตูต่อห้า สำหรับเกมนัดต่อไปของยะโฮดารุนทักซิมนะครับในฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก ปี สองพันยี่สิบสอง จะลงสนามพบกับกวางโจว เอฟ ซี จากจีน วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า